นี่แหละสิ่งที่เขาเรียกว่าเราเริ่มไปที่ซีซั่น2กันแล้วตอนนี้ ผมก็เลยว่าจะมากลับมาเล่น Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมว่าก็จะกลับมาเล่น Minecraft อีกครั้ง ซึ่งวันนี้ผมก็จะไป มันใน Minecraft ในวันเนี้ยมันมี seed template อยู่นะเว้ย ถ้าเกิดเราไปตั้งโลกไป เราไปสร้างโลกจนกว่า ผมรู้สึกแบบ Minecraft เริ่มแปลกๆแล้วอะคือแบบสร้างโลกแบบ map ตั้ง22ขึ้นไปอะแม่งก็จะเป็นโลกทะเลนะเว้ยทุกคน มันเป็นอะไรที่ใจร้ายมากเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะมา ผมก็จะไปเอา map อะไรที่มัน template อยู่เนี่ย ไอ map template นั้นนะ ผมอยากทดลองเล่นดูอะไรเงี้ยซึ่ง บอกเลยว่าผมไม่เคยเล่น template มาก่อนนะเว้ย ผมไม่เคยเล่นให้ดูนะ เพราะว่า Minecraft ที่ผมทำตั้งแต่ตอนนั้นอะ มันยังไม่ถึงเวอร์ชันนี้เท่าไหร่ มันยังแบบ 1.19 อะไรเงี้ย1คลิปเปิดหน้าก็1จุดแบบ 1.20 ผมก็ เดี๋ยว ผมก็จะบอกทุกคนนะครับว่า 1 จุด ผมก็จะบอกทุกคนให้ฟัง ว่าอะไร เดี๋ยวปีหน้า 1.21 ก็จะมาแล้วนะครับทุกคน ซึ่งเลยบอกเลยว่า ปีหน้านั้น 1.21 มาแน่นอน ก็จะมีม็อบตัวใหม่ที่กำลังจะเพิ่มเข้ามานั่นก็คือ อามิวโดนะครับผมซึ่งจะอามิโดอ่ะ เป็นตัวละครที่แบบ ต้องโหวตเลยอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ว่า ไอคนนำให้โหวตนี้น่าจะเป็น AJ The Blood นะมั้งผมว่า น่าจะเป็น AJ The Blood นี่แหละที่ว่า น่าจะเป็น AJ The Blood อ่ะ เขาแนะนำให้โหวตอามิวโด ว่า ไอตัวที่ ไอสิ่งที่ AJ The Blood ชอบในเกม Minecraft ก็คือหมา นะครับผม ที่ใครไปฆ่าหมาของไอ AJ The Blood นิ่ง บอกเลยว่า AJ The Blood ฆ่าทิ้งด้วย ผมก็เคยเห็น AJ The Bot นี้แบบ ฆ่าคโยนั้นทิ้งแล้วอะคโยอะไรก็ไม่รู้ dragon เนี่ยผม เห็นไอ้ AJ The Bot มันฆ่าทิ้งอะไรเงี้ยโดยที่เขาฆ่าหมาเขา อย่าฆ่าหมาของ AJ The Bot เด็ดขาดเพราะว่า AJ The Bot นั้น เป็นคนที่ชอบหมาในเกม Minecraft ผมบ้าหรือเปล่าเนี่ยทุกคน ผมอาจจะบ้าก็เป็นไม่ได้นะครับรู้สึกแบบ ถ้าเรายิ่งไม่ลบแมปนี้บอกเลยเรามีโอกาสสุ่มได้เจอแต่ทะเลแน่นอนทุกคน เราไม่ลบแมปเดี๋ยวก็สุ่มเจอแต่ทะเลก็ทุกคน ผมก็ไม่อยากสุ่มจะแบบเจอแต่ทะเลแล้วว่า ทะเลหมดเลยอะแบบ เป็นทะเลแบบ Broken Sea อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ทะเลหมดเลยอะคือ มันแย่มากเลยนะครับทุกคนแต่ว่า ไอ้ทะเลหมดเลยนี่คือแบบมันแบบ ผมไม่น่าจะไปตรงทะเลมากเลยผมโคตรเกลียดเลยกู ผมโคตรเกลียดที่แบบผมเกิดตรงทะเลอ่ะ กลางคืนก็ได้เจอซอมบี้ใต้น้ำตีแต่ตายห่าหนังหน้าสาเลยแล้วก็ ผมก็ลงน้ำไปแบบไม่มี เอฟเฟกต์นั้นติดตัวนี่คือแบบ ชิบหายไปเลยแบบ ลงน้ำไปที่ไหลแบบคือตายเลยอ่ะคือแบบ มันก็เป็นช่วงอะไรที่ เราซวยอยู่อ่ะ โอเคเรามา create world กันเถอะ เขาบอกว่า seed นี้มี Deep Dark ใช่ไหมทุกคน แต่ผมจะโชว์เทพให้ดูนะครับ แต่อันนี้ผมแค่จะโชว์เทพผมโชว์เทพให้ทุกคนดูเฉย ว่า Warden ฆ่ายังไงอะไรอย่างนี้ นะผมจะสอนวิธีฆ่า Warden นะครับ ผมก็จะอันดับแรกเลยผมจะ game mode spectator แล้วก็ปลุก Warden ออกมาก่อน นี่ไงพอ Warden ตื่นมาใช่ เนี่ยแล้วก็ เราให้อยู่ให้ ในโหมด survivor เนี่ย เดี๋ยวพวก monster มันเกิดแน่ ผมว่า monster มันเกิดแน่นอนนะ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในโหมด survivor นี่ monster นี่เกิดแน่นอน Sharpness V ลงไปอะไรอย่างนี้ ใครเล่น Minecraft เก่งบ้าง เก่งที่แบบ เป็นโง่ดี จะโชว์เทพให้ดูว่า Warden มันฆ่าไง ไอคลิปที่ว่าเปิดหน้าคือแบบ คือผมก็โชว์เทพแบบฆ่ามังกรเอนเดอร์ไปแล้วทุกคน แต่ว่า วันนี้แค่มาโชว์เทพฆ่า Warden ซึ่งบอกเลยว่าการโชว์เทพเนี่ยมัน เป็นอะไรที่ เราต้องเอาตามแล้วอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน โชว์เทพเหรอ คือผมแบบไม่รู้จะโชว์เทพอะไรนะคลิปไหน ไม่รู้น่าจะโชว์เทพอะ ก็แค่คลิปนี้ไง เราน่าจะเกิดอยู่ตรงบริเวณภูเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน แต่ อ่ะ เดี๋ยวผมขอนั้นก่อนนะ เดี๋ยวผมขอนั้นก่อนเอ้ย เกิดมาก็ตรงภูเขาแบดแลนด์เลยล่ะ เกิดมาไงก็เจอแต่ภูเขาแบดแลนด์นั่นแหละซีนนี้ นี่ อยู่ในโหมดครีเอทีฟแล้วก็ อันนี้นี่มัน Bedrock Edition แต่ว่ามันต้องครีเอทีฟก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ อยู่ใน โหมดอันนี้ นี่ ลงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงชั้น Blackstone นะครับผม ลงไปสู่ชั้น Blackstone แล้วก็ เจอ Deep Dark เรื่องอะไรวะ เดี๋ยว นี่ไงมันอยู่นี่นะครับทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดผมอยู่มืดๆอย่างเงี้ย monster น่าจะมีโอกาสเกิดแน่นอนนะครับทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าน่าจะ ตรงไหนก็มืดหมดเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่า เอ้ยรู้สึกว่าแบบเหมือน monster มันยังไม่เกิดอะอะไรเงี้ยอ่ะ เดี๋ยวลองดิ ตรงไหนที่พอ เหมาะกับการ บุก Warden ได้ไหม มันต้องมีอันนั้นดิ ไอตัวปลุก Warden มันอยู่นี่ไง เนี่ยครับทุกคน นี่จะให้มันกรีดร้องนะครับผม เราจะให้มันกรีดร้องไปเรื่อยนะครับ จนกว่า Warden มันจะเกิด กว่า Warden มันจะตื่นนะครับ ตื่นแล้วก็ game mode creative ไปเลยนะครับทุกคน เราไม่ต้องกลัวเราไม่ต้องหนี Warden อยู่ไหนวะ เดี๋ยว ผมติดอันนั้น ผมว่าจะ game mode creative ไปแล้ว อ๋อ นี่ผมไม่ได้เหยียบอะไรนะ ทุกคน แต่ว่า เหยียบมันจนกว่าจะ Warden จะตื่นนะ มันมืดๆไปหน่อยหนึ่งผมว่า จุดไฟแล้วกันผมว่ามันมืดๆไปหน่อย รู้สึกผมมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ ผมก็เหยียบอะไรเงี้ยทุกคน ใช่ไหมทุกคน ก็ นี่เดี๋ยวเราต้องเอาก็คือกระดาษนี้คืออะไรแล้วก็ เอาเป็น Sharpness V นะครับ Warden นี่ต้องฆ่าในโหมดครีเอทีฟเท่านั้นนะครับทุกคน Sharpness V เพราะว่า Sharpness เนี่ยบอกเลยเป็น enchant อะไรที่ทำให้ดาบนั้นนะแรงขึ้น แล้วก็ ขวานก็ยังแรงขึ้นอีกด้วยนะ มันสามารถให้ damage เพิ่มเติมได้ แล้วก็ เอ้ย เดี๋ยวผมจะโชว์เทพไปไหม เดี๋ยว เอาคลิปกูไปไหนนะเอา ไอสัตว์นี่แม่งออกเฉย กำลังจะอัดคลิปอยู่ดีๆก็ออก นี่ผมจะโชว์เทพให้ดูเฉยๆ ยังโชว์เทพยังไม่เสร็จเลยนี่ผมก็ รีบนะนี่ผมอัดคลิปแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ ผมก็อัดคลิปไปแล้วอ่ะ ซึ่ง มันทำอะไรเราไม่ได้เลยอ่ะ นอกจากการโชว์เทพให้ดู ผมรู้สึกแบบโชว์เทพมันอะไรเงี้ยใช่ไหม รู้สึกว่ามันฆ่าไม่ได้ โอ้ shit มัน เขากลับมาแหละ เดี๋ยวเราก็โชว์เทพต่อนะครับผม ต่อมาต่อกันเถอะตอนนี้ เราก็จะมาต่อการโชว์เทพกันนะครับ ว่า Warden ฆ่าไง เนี่ย ต้องฆ่าในโหมดครีเอทีฟเท่านั้น เรามาต่อกันเถอะ แล้ว Warden มันออกไปแล้ววะ นี่ loading แล้วก็อันนี้ไง เชื่อฟังกูนะทุกคน แล้ว Warden เนี่ย Warden อยู่เนี่ย Warden ยังไม่มีเลย นี่ไงทุกคนแต่ว่า เดี๋ยวผมก็จะไปเอา เอา sharpness กูไปไหนวะ ก็จะไปเอา Sharpness V แล้วก็ จากนั้นก็จะต้องเอาเป็น Anvil หรือไม่ก็ Slightly Damage 7 Anvil หรือว่าเอาเป็น Very Damage 7 Anvil ก็ได้นะครับผม ก็มันก็มีเลือดได้3อย่างแน่แต่มันทำได้เหมือนกันแต่ว่า ไอ้พวก Damage 7 Anvil เนี่ยคือ Anvil ที่มันล้าวไปแล้วนะครับทุกคน แต่ซึ่งไอ้ Warden มันอยู่ไหนวะเดี๋ยว ผมมองไม่ค่อยเห็น Warden อยู่ไหนอะเอ้า Warden ไปไหนวะ ผมยังไม่เห็นเลย ไอ้ลง night vision ไปดู เอานี้ออกแล้วก็ไปกิน night vision กัน นี่ไง night vision โอ้โห แต่ก่อนมันเป็นสีน้ำเงินอยู่ดีก็กลายเป็นอยู่ดีเขาก็เปลี่ยนสีกลายเป็นโก ดีเขาก็เปลี่ยนมาเป็นสีเขียว แล้วไอ้คนทำเกม Minecraft มันจะเปลี่ยนสี potion ไปทำไมเนี่ยนะ นอกจากการที่แบบเดี๋ยว มันอยู่ไหนวะ Warden อะ ไอ้ Warden มันอยู่ไหนวะ ไอ้ Warden มันอยู่ไหนวะ ไอ้ Warden มันอยู่ไหนวะเนี่ย Warden มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยว ไข่ spawn Warden มันมีนี่หว่า นี่ ดาบมีใช้ LV เราก็ต้องอยู่ในโหมดเกทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ตี แล้วก็ตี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 ก็มันจะตายนะผม ไอ้ Warden นี่เขาบอกว่ามันเลือดเยอะกว่า น่าจะเป็นรองบอสอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ก็ เห็นเขาบอกว่ามันเลือดเยอะกว่า Wither กับ มังกร Ender อยู่อะไรเงี้ย นี่ไง โอ้ตีตั้ง21ทีกว่าจะตายโอ้โห ดาบ Netherite Sharpness V นี่มันเก่งจริงๆเลย แค่นี้แล้วกันนะครับ